สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมรัฐสภา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องโถงพิธีชั้น สิบเอ็ด อาคารรัฐสภากรุงเทพมหานคร ทรงเปิดการประชุมรัฐสภา ภายหลังเสร็จสิ้นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และมีการเรียกประชุมรัฐสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยมีสมาชิกและบุคคลสำคัญ เช่น คณะองคมนตรี คณะทูตานุทูตจากประเทศต่างๆนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ประธานศาลฎีกา ประธานองค์กรอิสระ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาเข้าร่วมรัฐพิธี ซึ่งภายหลังจากทรงเปิดประชุมรัฐสภาแล้ว ภายใน สิบ วันจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเลือกประธานสภาและรองประธานสภา ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสเปิดการประชุมรัฐสภาความว่า
บัดนี้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้เสร็จสิ้นลง และมีการเรียกประชุมรัฐสภา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดประชุมรัฐสภา ตั้งแต่วาระนี้ เป็นต้นไป ขอให้ท่านทั้งหลาย ผู้เป็นสมาชิกของสภาแห่งนี้ ได้ระลึกไว้เสมอว่า ท่านเป็นผู้ได้รับมอบหมายจากประชาชน ให้มาเป็นตัวแทน ของคนทั้งประเทศ ในการใช้อำนาจนิติบัญญัติ เพื่อดำเนินการปกครอง และพิจารณาออกกฎหมายต่างๆ ให้รัฐบาลถือเป็นหลัก ในการบริหารราชการแผ่นดิน ดังนั้น ประเทศชาติจะมีความเจริญเพียงไร ย่อมขึ้นอยู่กับ สติปัญญาความสามารถ และความสุจริตบริสุทธิ์ของท่าน ที่จะปฏิบัติหน้าที่ ทั้งปวง โดยยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ สูงสุด หากทุกท่านจะได้สำนึกตระหนักเช่นนี้อยู่เสมอ ก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ ได้สำเร็จลุล่วงเป็นประโยชน์ เป็นความเจริญมั่นคง ของอาณาประชาราษฎร์ และชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริง ขออำนวยพร ให้การดำเนินงานของรัฐสภา เป็นไป โดยเรียบร้อย สำเร็จผลที่พึงประสงค์ ทุกประการ ทั้งขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ทุกเมื่อไป
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์คุณหญิงลักษณาจันทรเลาหพันธ์รองประธานบริหารอาวุโสสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคลและบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจสร้างคุณประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ ทั้งการส่งเสริมและพัฒนางานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพการแพทย์และการสาธารณสุขตลอดจนการสนับสนุนงานทางวิชาการที่มุ่งนำความก้าวหน้าวิทยาการสมัยใหม่ระดับสากลเพื่อผลิตและพัฒนาบุคลากรระดับสูงด้านวิทยาศาสตร์ ทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อเป็นศูนย์กลางในการศึกษาและการค้นคว้าวิจัยที่ได้มาตรฐานสากลเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยการป้องกันและการรักษาโรคอย่างมีประสิทธิภาพด้วยการนำความก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน นอกจากนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห ก